คู่สุดท้ายนี้นะฮะ Last Resort และ Bad Memory นะฮะ กำลังจะเริ่มขึ้นนะในไม่ช้านี้นะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะตัดไปก่อนนะฮะ วันนี้ยอมรับว่าตื่นเต้นมากนะฮะ สุด
นี่ครับ
ๆ มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ
สำหรับแมตช์เมื่อกี้นะครับ ใครสงสัยว่าดอลเฟดหายไปไหนนะครับดอลเฟดไปออกเดทอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเขาไปมีคู่ขาใหม่ครับนี่ครับเราแอบโชว์รูปนิดนึงครับดอลเฟดคนขวาใส่แว่นดัดฟันด้วยครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
หนุ่มตีผิวขาว
อย่างนี้นี่เองนะฮะ ข้างซ้ายเฮลซิงนะฮะ
โอเคครับ มาดูกันที่การแข่งขันต่อเลยดีกว่าครับ
โอเคพร้อม
แอบเผาผู้เล่นไปนิดนึงแล้ว
โคตรลุ้นเลยนะฮะตอนนี้
พร้อมไหมครับ
เฮปปี้เทวดาทำไมเป็นไวกิ้งนะฮะ ลุยลุยลุยพร้อมแล้วนะฮะทั้งคู่
โอเคครับทั้งสองทีมพร้อมนะครับ
ลุยเลยนะฮะ
เราจะเริ่มการแข่งขันในอีกนะบัตร
โอ้ยตื่นเต้น
now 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 โอเคครับ
ตื่นเต้นมากนะฮะ
กลับมาสู่การแข่งขันแบบสุดท้ายระหว่างทีม Last Resort และทีม Bad Memory รักใครเชียร์ใครก็ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ทั้งสองทีมครับ จะเข้าสู่การแข่งขันแล้วครับแล้ว
อยู่รู้อยู่รู้
ไซบอกยิงมาก่อนเลยครับ แล้วคุณแฮปปี้เทวดาวีเมคานิกครับจ้องจะกินเหยื่ออย่างเดียวครับ
ไปล่อนะฮะ
จับมากินบนฟ้าไม่ได้จับไปกินในน้ำมาดูทางด้านทีมสีแดงดีกว่าครับเพราะว่ามุมกล้องจากตรงนี้จะมองเห็นได้ทั้งสองทีมนะครับ แล้ว ไซบอกตั้งป้อมยิงไปอีกหนึ่งที ยิงโปรไปอีกหนึ่งครั้งแล้วไซบอกคุณวอลเตอร์
เอิร์ธมาแล้วนะเทพเอิร์ธมาแล้ว
ผู้สร้างความปั่นป่วนได้มากมายครับบินลอยถลาลงไปแล้ว
ลงไปเองเลยนะฮะ
แล้วตอนนี้ครับการ์ดเมจิเชียนปล่อยล่อนไพ่แจกใบแดงไปมาครับ แล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์ครับขอแก้ตัวกลับมายิงคนอื่นล้มลงไปแทนครับ แล้วไซบอกสงครามไซบอกครับสองคนนี้ครับ ทั้งสองทีมนี้เรียกได้ว่าเล่นไซบอกกันเป็นหลักเป็นตัวสนับสนุนนะครับ แล้วก็ยิงร่วงไปหนึ่งทีจนได้ครับคุณวอลเตอร์ครับ แล้วก็ระเบิดไปอีกหนึ่งทีร่วงไปจนได้ครับ ทีมสีแดงตอนนี้โดนลุมอยู่ครับ เอาละครับ ตอนนี้ การแข่งขันเริ่มมาได้ไม่เท่าไหร่ครับ คุณสกิลพอยต์ก็เลือดจะหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้คุณเชสเตอร์ถูกจับลุมอยู่กลางวงล้อมครับ แล้วตอนนี้ทางด้านคุณเชสเตอร์2 รุม 1อย่างนี้ครับไอ้บอกก็ยังคงยิงยังต่อเนื่องตุ้ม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 แต่ว่าก็ถูกขัดไปได้นะครับ
อ้าวเอิร์ธหล่นนะฮะ เทพเอิร์ธหล่นไปนะฮะเฉยเลย
เอาละครับ แล้วตอนนี้ทางตรงนี้ครับ2 รุม
ไป
1แล้ว
เอาว้าวนะเอาอีกทีเออ
เหวี่ยงค้อนชาร์จลอยทุบลอยลงพื้นไปแล้ว
หรูหรู
โอเคครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมครับ กลับมาสู่การรวมตัว 3-3 กันต่อ แล้วตอนนี้คุณฟูจิวาระครับ กลับเข้าไปใน team fight แล้วบุกเข้าไปเดี่ยวเลยครับหน่วยหน้ากล้าตายไม่แพ้ใครเด็ดขาดครับนายเทลคนนี้แล้วก็ติด Magnetic Field ไปครับ แล้วก็เตะหมุนจับปั่นจับปั่นถูกปั่นเองซะงั้นแต่ยังคงกระโดดรอดมาได้ครับ แล้วตอนนี้การ์ดเมจิเชียนจะแจกใบแดงแต่ก็ไม่ทัน โอเคครับแล้วแม่ไซบอร์กทำอีกทีมล่วงไปอีกทีหนึ่งจนได้ครับแล้วตอนนี้ไซบอร์กของทีม LR ช่างป่วนซะเหลือเกินแล้วทางด้านคุณวอลเตอร์ยังคงยิงลุ้น
ตกไปหนึ่งนะฮะเทพเอิร์ธนะฮะ
คุณอะไรยิงเมื่อกี้ครับไซบอร์กยิง นึกว่าเป็นคุณวอลเตอร์ แล้ววินช็อคไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงรัวอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ล่วงไปแล้วก็ขอตามไปดูศพด้วยอีก2คน
อุ้ยสวยแล้วเทพเอิร์ธโดนรุมแล้วนะฮะ โอ้เทพเอิร์ธไหวไหมโอ้ยังไม่ตายนะฮะ
สังั้นนะครับ
อ้าวเทพเอิร์ธ
ขออภัยครับ
เทพเอิร์ธสะดุดทางนะฮะไปแล้วหนึ่ง
แล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงครับ ทีมสีแดงไม่เลือดจะ ตกไปเยอะมากตอนต้นเกมนะครับแต่ว่าก็เก็บคุณฟูจิวระไปได้ก่อนเลยครับ ตอนนี้การต่อสู้3-2ครับแล้วไซบอร์กยิงสนับสนุนจากวงนอกครับคุณแฮปปี้เทวดาพยายามจะเข้าไปคุมวงในแต่ตอนนี้กลับมาช่วยเพื่อนแล้วครับเนื่องจากไซบอร์กถูกจับเลงอย่างนี้ครับก็ต้องมาช่วยเพื่อนก่อนแล้วครับแล้วพยายามจะป่วนไซบอร์กไม่ให้ยิงแล้วก็หนีรอดไปได้ครับนายเทลครับ แล้วตอนนี้เดทไทม์จะเข้ามาแล้วอีกไม่ถึง5วินาทีพอพูดเสร็จมาถึงเลยเดทไทม์ครับ เอาละครับ3-2อย่างนี้ครับ จะทำอย่างไรต่อไปเดทไทม์จุดที่น่ากลัวที่สุดคือพวก skill ที่ยิงรัวๆนะครับเพราะว่าจะนับเป็นฮิตนะครับแล้วก็ Assassin ครับล่องหนมาแล้วครับแล้วก็ Blessing of Heaven ไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ปั่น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 ไปแล้วตอนนี้ครับเพื่อนถูกจับมัดแล้วแล้วก็ยิงรัวๆไปอย่างนี้คุณแฮปปี้เทวดาครับตัวเปล่าแล้วก็ถูกจับมัดไปจนได้ครับ
สุดยอดเจ๋ง โดนแล้วนะฮะ last resort
เอาละครับทางด้านทีมlast resortครับแต้มแรกถูกนำไปแล้วครับ
โดนนำไปแล้วนะฮะlast resortของเราต้องแก้เกมดีๆแล้วนะฮะตอนนี้
ตอนนี้เข้าสู่การแข่งขันรอบที่ 2 ระหว่างทีม last resort และก็ทีมแบดเมมโมรี่ครับ
เมื่อกี้เทพเอิร์ธพลาดไปเองนะฮะ
ทางด้านทีมแบดเมมโมรี่เปิดตัวเปิดใจแม้ตอนต้นเกมเลือดจะลดเยอะกว่าแต่ก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ก่อนในตอนต้นเกมนะครับแล้วตอนนี้ทางด้านคุณโนเวเอาเป็นไซบอร์กยิงสนับสนุนจากด้านหลังครับ และทางด้าน คุณสกิลพอยต์ล่วงไปจนได้ครับเนื่องจากเข้ามาล้วงอีกทีมหนึ่งครับแล้วคุณวอลเตอร์ล่วงตกไปเองแล้วครับไซบอร์กถลาครับแล้วคุณฟูจิวาระครับทำอีกทีมล่วงไปจนได้ครับแล้วก็ล่วงเองไปหนึ่งคนครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาทำทีมสีแดงล่วงไปแล้วครับแม่ล่วงกันไปล่วงกันมาครับแล้วตอนนี้ทางด้านหลังครับทางด้านหลังคุณโนเวเอาไปใช้ไซบอร์กป่วนครับนี่ไซบอร์กยืนอยู่หลังทีมสีฟ้าครับไม่ทราบว่าใครสนับสนุนใครครับ แล้วตอนนี้ครับทางด้านนี้ครับคุณฟูจิวาระครับพยายามจะจับคนพยายามจะสู้สร้างพื้นที่ให้ไซบอร์กได้ยืนยิงครับแล้วไซบอร์กยิงกันเองแล้วก็ล่วงไปเองครับคุณโนเวเอาแล้วคุณฟูจิวาระทำอีกทีมล่วงไปจนได้ครับ แล้วก็ติดหมวกไม่ได้ติดไป2คนครับแล้วไซบอร์กยิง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  ล่วง ลอยสูงไปจริงๆครับแล้วเป่าวอลฮอนติดไปอีกหนึ่งคนแล้วก็สกายแชตเตอร์ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วตอนนี้ครับ ปาดไปปาดมาแล้วก็เตะไซโคนวัคคุมครับล่วงไปหนึ่งคน แล้วก็เป่าวอลฮอนโดนไป2วินช็อคไปยังไม่ตกครับน่าเสียดายจริงๆครับระยะใกล้ไปนิดเดียวครับตอนนี้คุณเชสเตอร์ใกล้จะตายแล้วครับแล้วไซบอร์กยิงสกัดไว้ครับ
เทพเอิร์ธมาช่วยทันนะฮะ
ตอนนี้คุณแฮปปี้เทวดาพยายามจะมาล้วงด้านหลังกับคุณฟุจิวระครับแล้วตอนนี้ติดยกเข็มขัดแชมเปี้ยนครับหางหลุดเลยครับจิ้งจอกหางหลุดครับจิ้งจอกนะครับไม่จิ้งจก ฟังดีๆนะครับ แล้วตอนนี้ระเบิดตูมตามตูมตามไปหนึ่งทีคุณแฮปปี้เทวดาขอตั้งหลักก่อนแล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์ ตั้งป้อมยิงอย่างรัวเลยครับแล้วก็ทำอีกทีมร่วงไป2คนจนได้ครับแล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงตกอยู่กลางล้อมแล้วก็เตะปั่นไป2คนครับแล้วก็ยังแต่ก็ยังรอดมาได้ครับไม่ตกกันแต่อย่างใดครับแล้วตอนนี้ทีมสีฟ้าครับอยู่ทางด้านฝั่งทีมสีแดงส่วนทีมสีแดงอยู่ตรงกลางแบบครับแล้ววิชครับตอนนี้บินไปบินมาจะทำอย่างไรต่อไปครับบินถลาลมเล่นๆครับ ตอนนี้คุณเชสเตอร์ครับถูกลุม2อย่างนี้ครับแล้วฟิชชิ่งตกไปไม่โดนอะไรแล้วตอนนี้คุณเชสเตอร์พยายามจะหนีเอาตัวรอดก่อนแล้วครับมาดูที่ทางด้านคุณแฮปปี้เทวดาครับสู้กันหนึ่งตรงนี้จับแช่แข็งแล้วก็เหวี่ยงค้อนทุบไปล่วงไปจนได้ครับที่คุณโนเวเอาครับ เป่าวอฮอนติดไป3คนสกายแชตเตอร์ลอยขึ้นฟ้าไป2แล้วตอนนี้รอเพื่อนมาสนับสนุนก่อนครับเรียกได้ว่ายังขัดจังหวะได้ค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับ แล้วก็ล่อนไพ่ไป ล้มไปอีก1คนครับคุณ ฟุจิวระครับแล้วตอนนี้ครับคุณฟุจิวระเตะปั่นทำอีกทีมสีแดงล่วงลงไปจนได้แล้วคุณวอเตอร์ทำล่วงไปอีก1คนแล้วครับแล้วตอนนี้คุณเชสเตอร์ครับ คุณเชสเตอร์ครับจะทำอย่างไรต่อไปดีครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้อยู่คุณโนเวเอาแล้วล่วงตายไปแล้วครับคุณโนเวเอาครับ ตอนนี้ Dead Time ใกล้เข้ามาแล้วครับแล้วทีมสีฟ้าครับ
ตื่นเต้นมากนะฮะสุดยอดมาก
ไซบอร์กป่วนอย่างนี้ครับแล้ว Dead Time เข้ามาแล้วครับแล้วแปลงร่างเป็นน้ำแข็งใส เย็นเย็น เรื่องชื่ออื่นเราจะไม่ขอพูดแล้วตอนนี้ปั่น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 ไป skill ที่สร้างความปั่นป่วนได้เยอะมากแล้วตอนนี้ถูกจับมัดไปหนึ่งคนแล้วคุณเชสเตอร์มาดูที่คุณสกิลพอยต์กันดีกว่าครับ ตัวร่อนจอนแล้วครับเหลือแค่ถูกจับมัดเหลือแค่ไพ่ไปในมือแล้วก็ถูกจับมัดไปจนได้พร้อมกับล่วงตกครับเป็นคุณเชสคุณวอลเตอร์ครับ
สุดยอด เอาคืนได้แล้วนะฮะ 1-1แล้วนะฮะ โอ้โหลุ้นชิบหาย
ได้ last skill ไปนะครับคุณวอลเตอร์ครับตอนนี้แต้ม1-1แล้วครับ
สุดยอดจริงๆนะฮะ โอ้โหตื่นเต้นมากนะฮะ สู้กันได้มันจริงๆนะฮะ
และใครเชียร์ใครให้กำลังใจกันด้วยนะครับตอนนี้เข้าสู่การแข่งขันแมตช์ที่ 3 ของการ
แล้วรีสอร์ทคืนฟอร์มแล้วนะฮะ
แข่งขัน warm up tournament รอบ 8 ทีมสุดท้ายคู่สุดท้ายระหว่างทีม last resort และทีมแบดเมมโมรี่ แล้วตอนนี้ไซบอกคุณวอลเตอร์ยิงป่วนมากๆหากเป็นไม่ได้ทีม last resort กรุณาอย่าเปลี่ยนคนเล่นไซบอร์กนะครับเพราะผมติดชื่อคุณวอลเตอร์ไปแล้ว แล้วไซบอร์กยิงไป1ที2ทีคุณเชสเตอร์ล่วงไปจนได้ครับแล้วตอนนี้ไซบอร์กยิงไป1ทีคุณสกิลพอยล่วงไปอีก1คนครับตอนนี้คุณโนเวเอาครับเป็นไซบอร์กพยายามจะยิงขัดด้วยเช่นกันหรือเปล่าแล้วไซบอร์กสู้กันเองแล้วยิงกันไปยิงกันมากลายเป็นคุณวอลเตอร์ก็ได้ชัยชนะไปในการดวลไซบอร์กแบบนี้ครับ มันไม่ง่ายเลยที่จะการแข่งขันแล้วไม่มีไซบอร์กแล้วตอนนี้เมเทโอล่วงไปอีกหนึ่งครั้งแต่ก็ไม่โดนแล้วปั่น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 แล้วก็คุณโนเวเอาครับทำทีมสีฟ้าล่วงไปตกไปจนได้ครับคุณแฮปปี้เทวดาครับ ตอนนี้ทีมสีแดงเลือดตกต่ำกว่า 50% กันไป2คนเลยครับแล้วคุณฟูจิวาระครับขอควรหน่อยครับขอใช้กรงเล็บหมาควรหน่อยแล้วเกือบจะตกเองแล้วจะล่วงหรือเปล่าซึ่งก็ไม่ล่วงง่ายๆหรอกครับเราก็รู้กันดีอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีแดง จะทำอะไรต่อไปครับ2คนแล้วมี1คนแยกกระจายไปแล้ว
ทีม เราได้สอนไล่อย่างเดียวเลยนะฮะ
คุณวอเตอร์ครับไซบอร์กใช้ได้ปวดมากจริงๆครับ
เหนือมากนะฮะ
แล้วตอนนี้ทีมสีแดงมารวมตัวกันครับแล้วคุณฟูจิวาระครับควรไป1ที2ทีแล้วไซบอร์กยิงสนับสนุนมาแต่ว่าช้าไปนิดนึงครับและทีมสีแดงตอนนี้ใช้ไซบอร์กปวดจากทางด้านหลังเช่นกันครับคุณฟูจิวาระตอนนี้ติดเป็นผีกระโดดล่วงเหวไปแล้ว ตอนนี้คุณแฮปปี้เทวดาพยายามทำ air combo ฟัน1 2 3ทีแล้วกระโดดลงมาระเบิดพลังแล้วก็จิ้ม1ทีโชว์แล้วก็ปล่อยพื้นพิษครับแล้วก็พ่น Toxic Blade ไปแล้วก็ติด Sky Shatter หรือเปล่าขัดอีกทีมได้ครับแล้วก็ล่วงไปจนได้ครับคุณสกิลพอยครับ เอาละครับ3-2แล้วครับตอนนี้ทีม LR ได้เปรียบค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วเตะปันเตะหมุนไซโคนวักคุ้มไปแต่ก็ยังไม่ล่วงครับ
โอ้ยใจหายวาบเลยนะฮะ
ตอนนี้คุณเชสเตอร์ล่วงไปอีกหนึ่งคนแล้วคุณโนเวเอาที่อยู่ตรงนี้จะทำอย่างไรดีครับเปิดตะขอฮุกโชว์แล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นคนอื่นครับแล้วคุณโนเวเอาเปลี่ยนเป็นไซบอร์กแล้วยิงสนับสนุนจากทางด้านหลังอย่างนี้แล้วคุณแฮปปี้เทวดาครับจ้องจะกินเหยื่อแต่ก็ ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับหมดเวลาซะก่อนคุณโนเวเอาความหวังสุดท้ายของทีมตอนนี้ครับ ถูกไพลอนไปหนึ่งทีแล้วก็กระโดดติดคุณโนเวเอากลางอากาศล่วงไปเองแล้วคุณโนเวเอาขอกระโดดล่วงตามครับไปไหนไปด้วยครับ
อ้าว
แล้วตอนนี้คุณฟูจิวาระมาขัดขวางคุณโนเวเอาแล้วก็เดสซอยเออร์ยิงรัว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 แล้วคุณฟูจิวาระครับ กระโดดตบกลางอากาศได้แล้วเดสซอยเออร์ยิงกลางอากาศแล้วก็กระโดดล่วงไปเองอีกหนึ่งทีครับ เอาละครับคุณโนเวเอาจะทำอย่างไรต่อไปดีแล้วทางด้านทีมสีฟ้าบอกเลือดเยอะจังขอโดดตึกหน่อยหนึ่งแล้วก็เตะใส่คนวักคุ้มไปไม่โดนคุณแฮปปี้เทวดาฟันสับไป1 2 3ทีแล้วคราวนี้ก็มีการใช้ skill รัวๆๆๆแล้วจะทำอย่างไรต่อไปครับแล้วตอนนี้ทีมสีแดงครับหมวกหลุดไปแล้วครับเสื้อหลุดแล้วตอนนี้จะตายหรือเปล่าเหลือแค่กรงเล็บหนึ่งอันแล้วก็หมดตัวถูกจับมัดไปจนได้ครับ
โอ้ ย เอาละวะชนะอีกครั้งเดียวต้องทำให้ได้นะฮะ last resort เพื่อเงิน 1,000 ของเรามาหารก็ได้คนละ 250 นะฮะ
แมตช์ที่ 3 นี้เป็นทางด้านทีม last resort ทำแต้มนำไปจนได้ครับทางด้านทีม
สุดยอด
BMR ตอนแรกขึ้นนำมาก่อน1-0 ตอนนี้เป็น2-1 นำไปด้วยแล้วครับ LR ครับ
เงินเข้ากระเป๋ามา 500แล้วนะตอนนี้เหลืออีก500ถ้าชนะอีกครั้งเดียวนะฮะโอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยนะหารกันได้คนละ250ทุ่มเทยังจะได้เงิน 3 ล้านนะฮะ
เอาละครับทางด้านทีม Bad Memory ครับไม่สามารถพลาดอะไรได้อีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าพลาดอีกหนึ่งทีนี้ก็กลับบ้านเก่าเลยนะครับอดเงินรางวัลครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาจับทำ air combo ฟัน1 2 3 ทีแล้วก็ลงลงพื้นไปครับแล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์ยิงสนับสนุนเป็นไส้บอกจากทางด้านหลังครับ ปวดจริงๆครับ ตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงคุณโนเวเอายิงรัวๆรัวๆรัวๆแล้วก็ทำให้คุณวอลเตอร์ตกไปได้แต่มาดูทางด้านคุณแฮปปี้เทวดาที่สู้กัน1 ต่อ 1แต่ว่าตอนนี้ครับเป็น3 ต่อ 3 ต่อ 2แล้วครับคุณโนเวเอายังคงใช้ไซบอร์กยิงสนับสนุนได้ค่อนข้างดีเลยครับตอนนี้รักษา position ดีมากครับ
เลือดไม่ลดนะฮะทีมแดงนะฮะ Bad Memory เลือดไม่ลดเลยนะฮะ
แล้วตอนนี้ ครับคุณแฮปปี้เทวดาจะทำ air combo กับเดสทรอยเยอร์ครับที่มาสงครามหุ่นกันดั้มหรืออย่างไรวีเมคานิกสู้กับเดสทรอยเยอร์แล้ว
อุ้ยเอิร์ธไปแล้ว
โชว์เข็มขัดแชมเปี้ยนแล้วก็ทำให้อีกทีมอุปกรณ์ตกไปจนได้ครับแล้วตอนนี้ถูกทำให้ตกเองไปแล้วครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาถูกลุมรัวอยู่แล้วเป่าวอลฮอนไปพร้อมกับปล่อยทรายมีไอเมดมาช่วยสนับสนุนได้ครับ แล้วตอนนี้ครับทางด้านคุณโนเวเอาเกือบจะตกอยู่แล้วแต่ว่าเป็นคุณเชสเตอร์ตกไปเองครับแล้วตอนนี้อึกอักอึกอักติดวางระเบิดเคซี่เซปเปอร์แล้วก็ล่วงไปเองอีกหนึ่งทีครับคุณโนเวเอาครับ เอาแล้วครับจะทำอย่างไรต่อไปครับเดสทรอยเออร์บินยิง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  นี่มันกันดั้มชัดๆและตอนนี้เตะหมุนไปอีกหนึ่งทีคุณฟูจิวาระครับ แล้วก็กระโดดฟันสับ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 นายเทลสับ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 ควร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 แล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์ได้ช่องยิงแล้วก็ได้ยิงสนับสนุนไปสักพักหนึ่งครับตอนนี้คุณโนเวเอาพยายามจะหาช่องว่างเปลี่ยนเป็นไซบอร์กแน่นอนเป่าวอนไปหนึ่งทีสกายแชตเตอร์ลอยขึ้นโด่งเลยครับแล้วก็ล่วงไปอีกทีนึงจนได้ครับ
เฮ้ย สุดยอด ไม่ร่วงนะฮะ
แล้วตอนนี้ครับคุณฟูจิวาระครับ บุรุษนักล้วงครับเป็นคนเดียวชอบเข้ามากลางวงซะเหลือเกินครับสร้างความปั่นป่วนได้เยอะมากครับคุณเชสเตอร์หาจังหวะช่องทางหนีก่อนแล้วครับแล้วก็มาช่วยสมทบแล้วคุณโนเวเอาจิ้มตูดให้หนึ่งทีครับเพิ่มพลังครับฉีดยาฉีดยาแล้วตอนนี้ทางด้านคุณวอลเตอร์ถูกจับลุมถูกลุมหรือเปล่าแล้วตอนนี้คุณฟูจิวาระมาช่วยไซบอกว่างแทนแล้วครับแต่ว่ามีทีมสีฟ้า ล่วงไปหนึ่งคนแล้วตอนนี้ครับคุณเชสเตอร์ขอขึ้นบัลลังก์ขึ้นหิ้งเราได้ชัยชนะแล้วเย่เราไปดูคนอื่นกันดีกว่าครับ เอาละครับทางด้านทีมสีแดงครับคุณโนเวเอา มีคุณแฮปปี้เทวดามาอย่างนี้ครับจะถูกจับตบเตะต่อยแล้ว3 รุม 1อย่างนี้ยังเอาตัวรอดไม่ได้แล้วก็ถูกสับล่วงตายไปจนได้ครับ
เอาแล้วเงินเข้ามา700 แล้ว
ทีมแบทเป็นไม่รีเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับตอนนี้ครับเพราะว่าแพ้ไม่ได้แล้วครับแล้วสถานการณ์3-2อย่างนี้ครับ
700แล้วนะฮะขาดอีก 300เท่านั้นนะฮะ
จะทำอะไรต่อไปครับแล้วเทมพาควงค้อนติ้ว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 แล้วก็โดนขัดไปได้แล้วตอนนี้ครับคุณเชสเตอร์ใกล้จะตายแล้วครับล่วงไปหนึ่งทีครับตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงครับได้เปรียบอย่างมากทางด้านทีมสีฟ้าได้เปรียบค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วคุณเชสเตอร์ครับตอนนี้ครับถูกลุมถูกจับตายอยู่ครับเพราะว่าทางด้านทั้งทีมสีฟ้าเนี่ยพยายามจะฆ่าก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำตกเหวได้นี่ก็
โอ้มันมากนะฮะไล่มันมาก
จะเข้าสู่ death time จนได้ครับถ้าเกิดทำตกเหวได้นี่คือตายหมดทุกคนเลยนะครับตอนนี้ครับ เอาละครับการเมจิกเชียนครับตอนนี้ถูกซ้ำกลางอากาศแล้วก็หมวกหลุดเสื้อหลุดไปแล้วครับ คุณสกิลพอยต์ครับขอจับกล้องนิดนึงครับตอนนี้เหลือแค่ ปล่อยไพ่ล่อนไปถูกจับมัดจนได้แล้วจะทำให้ตกเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาก่อกวน
เยี่ยม 900 แล้วนะ
team fight อีกคุณเชเซอร์ซึ่งเป็นวีตอนนี้ครับข้อมาสุดท้ายของทีมจับพวกไปจนได้ครับ
เงินเข้า 900 แล้วนะฮะ โอ้ สุดยอด ได้ไปหนึ่งนะฮะ
3-2ไอ้2-1อย่างนี้ครับแล้วก็ระเบิดน้ำแข็งแล้วก็จิ้มอีกหนึ่งทีแล้วก็ถูกสับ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 ถูกจับมัดไปจนได้ครับ
เสร็จแล้ว สุดยอดจริงๆเลยนะครับ 1,100แล้วนะหารกัน4คนคนละ250โอ้โหเล่นเนี่ยได้ตังค์3 ล้านนะ
ขอแสดงความยินดีกับทางด้านทีม last resort ด้วยครับได้ชัยชนะเหนือทีมแบดเมมโมรี่ไปได้เข้ารอบถัดไปครับรอบ4ทีมสุดท้ายครับ
มันคือสุดยอดจริงๆนะ last resort ผ่านเข้าไปแล้วนะฮะ สุดยอดจริงๆนะ เขารอบ4ทีมสุดท้ายแล้วนะพรุ่งนี้เจอกับ MZ นะฮะ คาร์บอนเจนนะฮะเพราะมิดเมอร์ซี่เขายอดเยี่ยมมากนะฮะ
โอเคครับสำหรับการแข่งขันวันนี้คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนื่องแล้วก็วันพรุ่งนี้เขาจะเป็นรอบ4ทีมสุดท้ายเราจะฉายสดยาวไปจนถึงได้ชัยชนะได้แชมเปี้ยนของงานแข่งขันครั้งนี้ warm up tournament เลยนะครับ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะ
สำหรับวันนี้ทางทีมงานคงต้องขอตัว
เดี๋ยวเกรซก็ขอตัวลาก่อนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวไปยินดีกับเพื่อนก่อนนะฮะกับเงิน210
ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
บาท